ร้อยเดียวทุกเมนูอาหารทะเลอร่อยมีให้เลือกหลากหลาย
อา
ไม่ว่าจะเป็นจานนี้จานนี้และจานนี้
จาน
หรือจะจานไหนๆ ปลากระพงทั้งตัวแบบนี้ก็แค่ร้อยเดียวครับ ความเวอร์ความคุ้มแบบจัดหนักกับร้านอาหารทะเลอร่อยๆที่สร้างชื่อเสียงฮือฮาไปทั่วทิศกับอาหารทะเลร้อยเดียว เจ้าเด็ดเจ้าเดิมจากหาดพยูนบ้านฉาง ตอนนี้มีสาขาใหม่เอาใจชาวนิคมพัฒนากอสนปูนิ่มพูดชื่อไปหลายๆ
กอสนปูนิ่ม
คนต้องเคยได้ยินหรือเคยไปลองทานมาแล้วบ้างใช่ไหมครับ ตอนนี้เข้ามาเปิดสาขาสองที่นิคมพัฒนาซอยสิบสองความคุ้มค่าและความอร่อยยังคงเดิม
แต่
เพิ่มเติมมีเมนูใหม่ๆมาอีกเพียบ ให้ได้เลือกสั่งผ่านโทรศัพท์ง่ายๆ กดสั่งรัวๆไปเลยไม่ต้องคิดเยอะทุกอย่างร้อยเดียวเท่านั้นครับปลากระพงทอดราดน้ำปลา
เอาทุก ปลา
ปลากระพงแปะซะหรือปลากระพงนึ่งมะนาวแค่ตัวละร้อยสามเมนูรวมกันแค่สามร้อยว่าเวอร์ไหมบอกเลยว่ามากแล้วถ้ามาร้านนี้ของดีของเด็ดของเขาเลยคือปูนิ่มครับ
ก็ ถาม บอกเลยว่ามาก
เขามีฟาร์มปูนิ่มเองสดๆใหม่ๆทำเมนูอาหารได้หลากหลาย
เอามา
ที่ผมสั่งมาก็มีปูนิ่มผัดพริกไทยดำ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ และนี่ห่อหมกปูนิ่มมะพร้าวอ่อนมาในลูกมะพร้าวทุกเมนูร้อยเดียวข้าวผัดปูจานใหญ่ๆตำถาดแซ่บๆยกมาทั้งครกห่อหมกทะเลแน่นๆ
เสิร์ฟ ครับ ส้ม
และอีกเมนูที่โมติดใจยำส้มโอกุ้งลวกอร่อยมากครับ กุ้งผัดกะปิสตอ หมูสามชั้นทอดกระเทียม กุ้งแม่น้ำผัดพริกเกลือ และอีกหลากหลายเมนูที่ต้องมาลอง มาพิสูจน์ความคุ้มกันได้ที่กอสนปูนิ่มสาขาสองนิคมพัฒนาซอยสิบสอง รีบมาบอกเลยว่าคุ้ม